คนไหนมาคนนั้น
เปลี่ยนแค่ตัวเลข
อยู่ในน้ำไม่นานกว่า
เดี๋ยวนี้ 96 องศาไป
เอาข้าว ใช่ มันมีร้านรับทำไหมเดี๋ยวลบเลข9ออกเลยไปทำไม
สติ๊กเกอร์อะไร
ซื้อมาไม่คุ้มเลย
แค่เอามาใช้ มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เรา
ปวดหัวลูกเล่นมันเยอะเกิน แต่เนี้ยมือถือนี่ เดินกระบี่ดำน้ำทีเดียวก็จบเลย
มือถือ ผมชอบเลนส์กว้างเลย
หย่อนนักท่องเที่ยวที่ดำเนินให้ลงเรือแล้วก็ไปรับที่อัมพวาแล้วน้ำมันจะไหลออกตามน้ำ พอน้ำลงมันก็จะไหลออก แท้เลย ตัวลอยน้ำ
มันขายแบบไร้ตัวหนีบครับไอตอนหนีบมันไม่หนีบโคตรแน่นเลยนะไม่หล่นได้ไงไม่รู้
ว่าซื้อมันจะ
คล้ายๆเมื่อวาน
แต่นั้นซื้อ น่าอยู่จริง สวยของนี้น่าพายมาก วันนี้ถ้าไม่มาวันนี้นะ เสียดายเลยอะ
ใช่เลย
เรือสวนมาที่ขวา
คือคายักกับเซิร์ฟถ้าพายก็เหมือนกัน
เราชิดขวาไว้เรือเข้าไปแล้ว ชิดขวาไว้
อะไรไม่จำเป็น
ก๋วยจั๊บหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บด้วย โอ้โห
จั๊บว่าไง
แต่ไม่อร่อย
อ๋อโอเค
ครับชิมแล้ว
ได้ feeling
ครับไม่อร่อย <laughs> ครับถ้าพูดดังเดี๋ยวน้าก็จะอาย
เครื่องอยู่ ล่างแบบนี้ไม่ตั้ง
พี่เจี๊ยบแซงได้เลยครับ
แซงไม่ไปอะนะครับ
<laughs>
แซงไม่พ้น
เชื่อเขาอย่า
โอ้ยนั่งชันเข่าสบายเลยอ่ะห้องโดยสารกว้าง
กว้าง
ครับ
เชื่อเขาแกล้ง
เขาแกล้ง ผมก็ว่างั้นแหละ
ไม่ได้แล้วพายไปตามหลังติดเลย
นอนบิด ทั้งคืนเลย
โอ้โหเรียกไม่ได้ยินเลยไม่แงะเลยอ่ะ มีความสุขเลยได้มาพักผ่อนเลยหลับสบาย
นอนแบบที่นอนนุ่มๆนะ
ครับ work
เดี๋ยวอย่างเดียวนอนคนเดียว
ผมไม่ชอบนอนกับเพื่อน นอกจากผู้สาวอะไรเงี้ย ผู้ชายก็ไม่ชอบ เอ้ตอนนั้นพี่เจี๊ยบตอนที่ไปนู่นพี่ก็นอนคู่เนี่ย รู้ว่ามันจำยอมเนี่ย
ที่ไหนนะ
ตอนที่ไปน้ำจอครั้งแรกที่เจอกันพี่ก็นอนห้อง แถมยังเรียกคนมานวดเลยจำได้
อ๋อ ตอนนั้น
เจี๊ยบใช่ไหมน้อง
ไอ้บอลไงไอ้ชื่ออะไรไอ้บอล
น้องบอลเหรอ อ๋อน้องบอล บอลอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปเจอบ้านบอลเลย พี่รู้ป่ะ รู้ดิ
ไม่รู้อ่ะ
บอลที่ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อคนไอ้นั่นมันไม่บอลไม่ใช่บอลไอ้นั่นมันบาว
เออบาว
มันหายไปเลย เหมือนไอ้บอลนี่แหละหายไปเลย บาว น้องบ่าวหายไปเลยโอ้โหผมว่าไอ้นี่มันมาแน่เพราะว่าไอ้นี่ชอบอ่ะ ถ้าพายซับเป็นอะไรที่แบบเขาชอบมากกะว่าไอ้นี่
ผมก็พายสีนะ
เออแล้วมันออกจากวงการได้ยังไงไม่น่าเชื่อไม่เห็นในวงการเลยนะ
ไม่ได้เสือไม่ได้ติดต่อเหรอ
ไม่เห็นเลยแม่เบอร์อะไรไลน์เลยมันก็ไม่มีโผล่มาเลย เคยคุยกันบ่อยๆเมื่อก่อนมันจะซื้อเรือ แล้วผมก็อยากซื้อซับมัน
สวัสดีครับ
ก็อยากจะไปพายกับพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณครับ
ว่าพายซับรู้สึกว่า มันสวยอ่ะ
น้าเสือ
เยอะสาวเยอะ
น้าเสือ ลำของน้าบูมเนี่ยรุ่นเดียวกับ พี่ธมไหม
ไม่ใช่พี่ชมเป็นวิสกี้ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ คือยี่ห้อเดียวกันนะอันนี้มาจากยี่ห้อพอยแต่พอย
อ่า
พออันนี้มาลุกตรงป๊อปเขาทำให้ต้นทุนถูกหน่อยก็เป็นแจ็ค
อ๋อ
อันนี้มันเป็นพอย505เอาพูดง่ายๆนะ
เป็น อันนี้เป็น 505
ของ
505นี่คือตัวแรกที่ผมเอามาใช้ครั้งแรกเลยทำได้
ครับที่พี่ธมพายอยู่ใช่ไหม
ที่พี่เอ
พี่เอพาอยู่พี่ชมน่าจะเป็นวิสกี้น่าจะเล็กลง
จากพี่เอทนายเอไหมไม่เคย
ไม่เคยเห็นครับ
เอเรือ แต่นี่ยังไม่เคยเห็นแต่ไม่ว่า
พี่เอรุ่นเดียวกับผมเลย
พี่เอน่ะเป็นรุ่นออกมาแรกๆรุ่นที่สองก็จะกลายเป็น
ฮะ
นั่นแหละรุ่นสองก็จะทำมาเป็นคลันมั่งเป็น
เป็นคลันเป็นวิสกี้อะไรสักอย่าง
อ๋อแยก
คลันเป็นเรือต่อแล้วเรือดิ่งเนี่ยเรื่องตระกูลพอยหมด
อ๋อครับแยกย่อยออกมา
ก็จะแยก เป็นยี่ห้อเป็นรุ่นอะไรรุ่นเบอร์เบิลรุ่น
แล้วก็ลดราคาลงมาด้วย
ก็
แต่คราวนี้ของพี่หมอที่พี่ชมพายเนี่ยเป็นเรือพี่หมอฝากไว้
อ๋อ
อ๋อหมอป้อม
ครับ
อ๋อ
เขาฝากไว้คราวนี้พี่ชม
ลำที่หมอป้อมเป็น
หมอป้อมไปปั่นจักรยานเขาก็เลยเอาบอกก็ลองพายดูก็มาพาย
รู้สึกว่าจะเป็นคลัน
คือ ลำที่พี่ธมพายเนี่ย
พี่ชมพายไอ้นี่ยี่ห้อเขาเอาของพี่หมอป้อมมารู้สึกว่าจะคริสเตอร์
เป็นพอยต์ อ๋อ
เป็นตัวท็อปของ
อ่า
ตระกูลเรือเนี่ยเพราะมันมีสเก็ตล่างอยู่
ฮะแล้วลำติดเดียวเลยแคบเลย
แต่คันพวกแคบกว่าผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยลอง เดี๋ยวลองถามเดี๋ยวเจอพี่ชมจะถามดูว่าพายกับคันเป็นไง พี่หมอเขาซื้อลำนี้มาเขาฝากพี่ชมไว้
อ่าฮะ
อ๋อครับ
แพงสุดเลยนะน่าจะ60,000นะ
อืม
ฝากพี่ธมไว้เวลาจะพายก็มาพายกับพี่ธม
ถามว่า มันก็ยังเป็นทรงเรือไงถ้าคนชอบทรงเรือก็ต้อง ตัวท็อปมันจะเป็นตัวนั้นกับคันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอันไหนเร็วกว่ากัน เป็นทรงเรือนะคำว่าทรงเรือเป็นทรงแบบนี้แต่ถ้าจะเป็นเปลี่ยนทรงมันแบบเบอร์เบิล
ครับ
เป็นเบอร์เบิลตัวแรก
แต่ก็เป็นหัวเหมือนเซิร์ฟแล้วไง
ดูจากดิ่งผมดูจากน้องคนเสื้อแดงดำแดงอ่ะ พี่กิจา ดูจากน้องคนเสื้อแดง เมื่อก่อนเขาจะพายบ๊วยนู่นเลย
ฮะ
เรือสามเรือเป็นเรือพอยนะ
สามท่อน
ฮะ
เรือพอยตระกูลต่อ
ฮะ
เขาจะพาย ไม่ทัน พอเขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาอยู่หน้าเนี่ยเขาอยู่หน้า ซึ่งเขาพายธรรมดาปกติท่าเดิมเขาเลย
น้าดิ่งนะ
ได้เขาก็พายปกติเขาไม่ได้เคยพายสปริงอะไรหรอก
ใช่
แต่ด้วยความที่เรือเสถียร
เรือมันไปเองมัน
ครับ
ผมบอกเลยว่ามันพายเบา เรือมันหนักจริงแต่พายแล้วมันไป
มี เป็นองค์ประกอบที่ดีเนาะ
น้องหน่วยตอนตั้นเนี่ยเขาก็ได้พายงานนี้รู้สึกงานแรก
อ่า
เขาก็ไปเร็วนะ
อยู่นั่นเขาแล้วเขาซื้อเรือลำนี้เขาเมื่อดูจากดิ่ง เขาบอกไม่ได้ลองเลยเขาเห็นดิ่งเปลี่ยนไป
อ๋อ
ก็เลยบอกได้เลยว่าเรือโอเคเลย
อ๋อครับ ครับ
เขาซื้อโดยที่ไม่ต้องคิดมากเลย 70,000 กว่าบาท
จากที่นดิ่งพายลำเก่าลังท้าย
ลำเก่ามันเป็นรู้สึกว่าในนี้มีคนหนึ่งที่เป็นเรือเหลืองต่อยี่ห้อเดียวกัน เขาเรียกพอยอ่ะที่ดูให้ดีมันเมื่อวานก็ผ่านหน้าบ้าน
เหมือนลำที่พี่ตวงเอามาอาทิตย์ก่อนนู้นน่ะ
อ๋อครับเห็นอยู่ที่ผ่านหน้าบ้านนะ
พอยที่เป็นต่อสามท่อน
ใช่ครับ
40,000 กว่านะ
โอ้
คือดิ่งเขาซื้อมาเพื่อจะให้มันเร็วกว่าไอ้สามท่อนจีน
อ๋อ
แต่เขาก็ยังขายบ๊วยอยู่
ครับ ก็เลยต้องขยับ
พอผมส่งลิงก์อันนี้ไปผมก็คิดว่าไม่คิดว่ามันจะชอบจะชอบ อีตัวเขาเอาเข้ามา
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ที่หลังมันดีเราดีตรงที่เราดีให้ลอง เราจะได้เห็น ความแตกต่าง
ผมกลัวลองแล้วติดใจ
ก็ไม่ให้เราให้ลองดูความแตกต่างแล้วเราก็ไปคำนวณดูว่า อันไหนเราเหมาะสม ว่า ไม่เป็นไรหรอกยังไงไม่เสร็จลำเดียว แต่ที่คนเนี้ยไม่ยอมเปลี่ยนเลยเสื้อเหลืองทำเหลืองเนี่ย
<laughs>
รู้จักเขามาเนี่ยเกิดปี 50 4 ปีแล้ว เรือลำนี้ก็ลำแรกที่เขาเจอรู้จักผมเปลี่ยนเรือไปหลายลำแล้ว แต่เรือลำนี้คิดว่ามันสภาพมัน ดีนะไม่แตกคน
หมดไปเลย
น่าพายนะ
เออนะ สวยไว้ตัวนี้
สวยสวย ผสมแน่เลย แล้ว ยืนสวยด้วยดูขาหลังด้วย ยืนแบบพร้อมกระโจนเลยอ่ะ
แต่ไม่ใช่เหมือนคราวนั้นนะพี่ที่มันโดดตามเรามา
อันนั้นเราโดนผมแล้วเป็นคนโดน <laughs> หมาโดดน้ำตาม
สงสารมันเลย
ครับตามจะกัด
โอ้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับนี่นะบูมก็เห็น
โอ้ยดุมากเลยนะ พันธุ์อะไรฮะ พันธุ์ไทย
<laughs> พันธุ์ไทยครับ
โอ้
เผลอๆจะผสมบางแก้ว
ใจแม่งได้จริง
ครับ โอ้โหครับโดดตามสองตัว แล้วโดดแล้วไม่ได้อยู่กับที่นะครับว่ายตามด้วย
ไม่ตามเลย
ใช่ครับ
สงสารมันนะมันจะหมดแรงเอาวันนั้น
โดดน้ำมาแม่งต้องอุ้มมันขึ้นอีก
<laughs>
เอาไม้พายฟาดหัวเลย
คลองนี้ก็ไปตลาดน้ำท่าคาได้ครับ
นะฮะ อันนี้ไม่ใช่คลองที่เราเคยพายกันตอนนู้นใช่ไหมฮะอันนั้นมันอยู่โซนนู้น
อยู่โซนนู้นครับอันนี้มาโซนใหม่
อ๋อ
ครับเพิ่มเติม
น่าอิจฉาจริงเลยมีคลองให้เล่นเยอะแยะ
น่าอิจฉาเนาะ
ฮะ
<laughs>
น้ำดีนะที่นี่
ยังสะอาดอยู่ครับพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบว่างๆไปพายเล่นท่าจีนบ้างก็ได้ครับ
ได้ครับ
น้ำก็
ดีนะ
ดีครับ
อ๋อ
จากบ้านน้าตั้นมาท่าแม่น้ำท่าจีนกี่โลครับ
เดี๋ยวเย็นๆผมเข้ากลุ่มแล้วกัน เผื่อนัดผม
ผมขับรถมาประมาณ28 โลครับ
จากไหนบ้านอยู่ไหน
จากบางแคผมไปเล่นกับพวกพี่ตวง
อ๋อก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็เยอะนะก็ มาอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอย่างเงี้ยบางทีก็20 โล
บ่อยด้วยใช่ไหม
ทุกอาทิตย์ วัดตาฮูนั่นแหละก็ไม่รู้ไปไหนวัด เก้า เล่นกันเยอะนะ ผมอยาก เล่นด้วยกัน
โอ้โหเป็นไงล่ะ นู่น
รถไวเลอร์
พอเปลี่ยนมาคุยแล้วก็
โอ้
ก็ไม่ขอโทษ สิ่งก็ไม่ดีด้วยนะ แล้วก็ กลัวอะไรไม่ ต้องเข้าไปขอโทษแก ขอโทษกลางงานก่อนแล้วก็ไปขอโทษคนโพสต์รอบ
เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกคลองอะไรนะ
คลองบางน้อย
คลองบางน้อยครับเมื่อกี้ตลาดบางน้อยเหรอ
ใช่ครับตลาดน้ำบางน้อย แต่วัดบางน้อยวัดเกาะแก้ว
โอ้นอนเรียบร้อยเลย ไม่เห่าเลย
พระองค์ใหญ่ตรงนี้วัดเกาะใหญ่ นี่นั่งเรียบร้อยเลยเนี่ย
นั่งเรียบร้อยไม่เห่าเลย นะบูม
ฮะ
ซ้ายมือนะครับประกาศขาย
นี่เหรอ
ครับ
ไม่อยากถามราคาเลยฮะ <laughs> ไม่กล้าถามดีกว่า
<laughs> เขาเห็นเขาลง YouTube ประกาศขาย
สวยดี
สวยครับทำเรียบร้อยเลย
นะ
ด้านหลัง ที่น่าจะประมาณสัก2 ไร่
ว้าว
อ๋อ นี่เป็นโรงแรมใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อมาสร้างใหม่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เขาเรียกตาล ดำเนินภาวา
อืม
นี่น่าเป็นนักธุรกิจจากข้างนอกมาทำไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่ที่เป็นตุ๊ดแล้วมาสร้างอยู่ตรงไหน
เป็นตุ๊ด
อยู่ในตลาดน้ำอัมพวาครับ
อ๋ออันนั้นอยู่ในตลาดอัมพวาป่ะ
เข้าตลาดน้ำไปนิดนึงอยู่เยื้องๆกับวัดพญาญาติ
ที่ค้าเพชรไหม
ใช่ใช่ใช่
ค้าเพชรไหมน็อต
ใช่ใช่
นะ
ที่เขาค้าเพชรไหม
ใช่ใช่ไอ้
ชูชัยใช่ไหม
ชูชัยอ่ะ ที่เขาพูดชูชัด
ว้าวบอย
ดำเนินภาวา เป็นบ้านท่อก็มี มีซับให้พายเล่น
ยากครับถอยหลังมาหน่อยครับ มาถ่ายรูปหน่อย
ราคาก็สวยด้วย
สวยนะเนี่ยนะผมไม่เคยมาเลย
เหรอ
ไม่ก็ไม่คิดว่าจะมีแลนเหมือนแลนด์มาร์ค
ครับ
เหมือนแลนด์มาร์คเลยนะ
สวยด้วย
ใหญ่มากนั้นถือว่าใหญ่มาก
น่าจะพื้นที่เกิน10 ไร่
โอ้ ที่เดียวกันแบบ
ที่เดียวกันครับ
น่าจะรองนักท่องเที่ยวเลย
มีสระว่ายน้ำด้วย
อืม เหมาะ
แล้วก็มีประเภทแบบคอนโดข้างใน
ครับเหมือนเป็นประมาณนั้นเลยนะเป็น
ข้างในนี่คอนโด
เรียกว่าเต็มที่เลยเป็นแบบ ครบวงจร
ครบวงจร ร้านอาหารร้านกาคาเฟ่ มีคาเฟ่ด้วยครับ
พี่กิจาเคยผ่านเข้ามาแล้วไหม
เข้ามาบ่อยครับ
ใช่เพราะว่าเส้นทางมันง่ายนะ
ครับไปเที่ยวตลาดน้ำท่าคาก็ผ่านเส้นนี้
นี่น่าจะเป็นเส้นที่แบบง่ายนะผมว่าน่าสนใจอ่ะพายแล้วเข้าตรงนี้เลยเดี๋ยวข้างในไปออกไหนก็ว่าอีกทีนึง
ครับแล้วก็ไปแยกข้างในอีกทีนึง